ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรเติมเกม Inblack ร้านเติมเกม Call of Duty Mobile ที่ให้ส่วนลดสูงสุดถึง 25% ปลอดภัยราคาถูกรับผิดชอบหลังยอดการเติม เพจหลักผู้ติดตามมากกว่า 550,000 คน เปิดมานานกว่า 11 ปี หมดปัญหาโดนโกง หมดปัญหาเติมแพงต้อง Inblack สำหรับโปรโมชั่นเติม CP คูณ 2 Inblack เราจัดให้สามารถเข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์เพจ Inblack เติมเกมที่ใต้ description ได้เลยครับผมแล้วครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีลิงที่วัฒนาการและทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F DROF คนเดิมนั่นเองนะครับผมช่วงนี้นะฮะคนกำลังไต่ rank กันแบบชุลหุบเลยนะครับผมทั้ง MP แล้วก็ BR นะครับเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากรู้นะครับว่า top meta ของซีซั่นนี้คือปืนอะไร ผมก็เลยเก็บบรรยากาศนะครับมาฝากนะครับว่าตอนที่ผมเนี่ยหาข้อมูลนะครับว่าปืนไหนมันดีมั่งไม่ดีมั่งเนี่ยนะฮะปืนไหนที่ควรมาติด top meta นะครับก็จะเป็นบรรยากาศที่ผมเล่นเองนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยจะไม่ค่อยชอบแบบว่าไปเอามามั่วๆนะครับต้องสัมผัสเองเห็นเองนะครับผมถึงจะมั่นใจเอามาติด top meta ให้เพื่อนๆได้รับชมกันก็คลิปในวันนี้นะครับก็เป็นระหว่าง Fennec แล้วก็ Switchblade X9 นั่นเองนะครับที่เอามา VS กันนะครับว่า 2 ปืนนี้ในความรู้สึกของผมอะตัวไหนจะอยู่ top มากกว่ากันแน่นอนฮะคลิปในวันพรุ่งนี้นะครับผมจะได้ดู top meta แน่นอนนะไม่ว่าจะเป็น top 10 หรือ top 5 ก็แล้วแต่นะครับตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้กำลังคือหาข้อมูลอยู่ <laughs> โอเคเอาเป็นว่าเราไปดูเกมกันเลยดีกว่าครับผม โอเคจังหวะนี้ยังไงฮะซัดไปเรียบร้อย ตัวนี้วิ่งมา Fennec ก็ยังเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่โอเคอยู่นะผมชอบนะฮะ วิ่งไปแล้วโหเยอะจัดนะไม่ไหวครับ โอเค ตอนนี้อาจจะเห็นภาพมันแปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าปกติแล้วผมเล่น sync FOV ใช่ไหมแต่วันนี้ผมไม่ได้เล่น sync นะครับเพราะว่า ปัญหาด้านสุขภาพสายตาผมตอนนี้เริ่มแย่แล้วนะฮะ อาจจะแบบว่านอนไม่เพียงพอด้วยแหละฮะ นี่ล่ะขอปิด sync ซะหน่อย โอเคฮะ หาข้อมูลฮะเรื่อยๆอุ้ยเรียบร้อยกูแตกเวรเอ้ย โอเคมีเสียงลูกซองครับนี่ไง โอ้โหช่วงนี้ Fennec กำลังกลับมาแรงเลยนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะติด top meta เท่าไหร่ก็ต้องรอลุ้นพรุ่งนี้ใช่ปะล่ะ ข้างบนฮะ Fennec นี่ไม่จำเป็นต้องมี skin แดงก็เล่นได้นะครับผมพูดเลยแต่ก็มีก็ดีกว่านะฮะเป้ามองง่าย <laughs> โอเค ตอนนี้จุดเปลี่ยนแล้วครับ เดอผมได้ยินนะ ผมได้ยินนะ โอเค วิ่งเข้าไปแล้วครับซ้ายมือ นี่ล่ะขอพี่จิ้มหน่อยชวบ ชวิงบึบเป็นไงสไลด์มาทางไหนก็ตาย เฮ้ยโอ้โหโอเคเอ้ยโอ้โหตัวแม่งสองตัวเวงเอ้ย โอ้ตอนนี้คือศัตรูยึดไปแล้ว ผมขออนุญาตเปิดเกาะทองแล้วเข้าและยิง อย่าโอ้ยแม่งเอ้ยงงชีวิตแล้วมันไม่เข้าหน้าต่างให้ผมด้วยนะเมื่อกี้ ผมจะกระโดดเข้าหน้าต่างมันไม่ยอมเข้าให้ฮะ โคตรเซ็งเลยแม่งเอ้ย โอเค ตอนนี้ศัตรูไป standby แล้ว standby แล้วที่จุดต่อไปฮะ เราอาจจะไม่ได้เข้าไปจงจังจังจัง จุงจังอะไรวะ นี่แหละธนูเหรอ <laughs> โอ้โหวิงโบลวะ นี่แหละฮะ โอเค อุ้ยโอ้โหเรียบร้อยเพื่อนเรายึดสบายฮะฝั่งนี้เรารอเลย แล้วผมมากด UAV ไปฮะ นี่แหละ Fennec เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับผมยังจะไม่บอกนะว่าปืนไหนดีกว่ากันถ้าใครที่ดูแล้วระหว่าง2ปืนนี้คิดว่าปืนไหนดีกว่าก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันแต่ผมจะไปจัดอันดับให้ในวันพรุ่งนี้นะครับผมในวันพรุ่งนี้ก็คือจะได้รู้แน่นอนว่าปืนไหนอยู่ top ไหนบ้างนะครับสำหรับคนที่รออยู่ว่าปืนไหนควรเอามาไต่ rank ดีในโหมด MP แล้วก็ BR บอกได้เลยฮะว่าช่วงเนี้ยยาวๆฮะผมทดสอบปืนคือเยอะมากนะครับแทบทุกปืนอะที่ผมสนใจนะครับ โอเคทั้ง MP BR นะครับผมทดสอบหมดฮะไม่ต้องห่วงผมเล่นเองหมดนะครับไม่ได้แบบว่า มั่วนิ่มขึ้นมาแน่นอนนะฮะนี่ล่ะ ก็เห็นอยู่ว่ายิงเนี่ยก็เห็นอยู่ว่ายิงนะครับ โอเค บึ๊บโอ้โหไม่ไหวฮะโอ้โห โอเค เฮ้ยเอาหอลูกซอง นี่ล่ะ ตอนนี้คือศัตรูเข้าไปแล้วครับแต่ว่าผมเห็นนะฮะ ช่วงนี้งูเกลื่อนเลยครับผม DRH นะครับก็เป็นปืนหนึ่งที่ดีเหมือนกันผมทดลองเล่นมันเอ้ยข้างหลังโอ้ ผมหันทันแต่ยิงไม่ทัน โอเค นี่แหละเข้าหัว23ถือว่าแรงมากนะเอาจริง ไม่ตายอันนี้คือแย่ฮะ <laughs> มันไม่ตายนะมันแอบเบานิดนึง ในระยะไกลๆหน่อย โอ้โหโอเคมีคนมาครับซ้าย เป็นไงวิ่งมาตรงๆอย่างนี้ก็ไต ขวามือเหรอมันมาเหรอ ไม่มีแฮะ ไปไหนกันหมดแฮะอุ้ย โอ้โห timing โอเค ไอ้หนุ่ม น้อยจะไปไหนดูครับ Fennec ระยะไกลเอานัดละ10นี่แหละนัดละ23มาอีกตัวนึงครับนี่แหละ sniper <laughs> นี่แหละเปิดเกาะทองแล้วสไลด์ใส่ โอเคครับ โอ้เรียบร้อยเพื่อนสุดจัด สุดจัด Fennec ก็ยังเป็นลูกรักของหลายๆคนแล้วก็รวมถึงผมด้วยนะฮะแต่อาจจะไม่ได้รักสุดนะครับผมพูดเลยเพราะลูกรักของผมจริงๆคือ OTS 9 <laughs> แต่ว่า top meta ไม่ติดนะครับใน MP ผมกล้าพูดเลย OTS 9เนี่ยแต่ใน BR ไม่แน่ต้องรอติดตาม โอเค เปิด UAV ไปฮะตอนนี้จุดคือทั้งศัตรูทั้งเพื่อนเราเข้าไป แต่ผมกำลังสอยไง เอ้ามันทางไหนวะ มาฮะกระสุนผมหมดครับตอนนี้ขออนุญาตเปลี่ยนปืนเลย มีคนมาเรียบร้อยหูเป็นไงหูดีจัดขอโทษแต่บางทีก็มีนะครับบั๊กเสียง อยู่ไหนว่าอยู่ไหนครับเฮ้ยโอ้โหผมเห็นแล้วสไนหนีไม่ทัน มาเดสไน ไอ้สไนอยู่ไหนจ๊ะ อยู่นี่ใช่ไหมไม่ไปไหนใช่ไหมมึงอะ <laughs> โอ้โหเข้มๆเลย เล่นสไนในยึดจุดนี่ต้องเข้มหน่อยโอ้ยผมยิงไม่โดนโอเค ได้อยู่ครับอ๋อจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ Fennec เกมที่2ก็จะเป็น Switchblade X9 นะฮะแล้วเรามาลองวัดกันดูว่า2ปืนเนี้ยปืนไหนมันจะอันดับสูงกว่ากันเนอะปืนนี้ก็ฆ่าไป41ตาย10นะฮะเราไปต่อเกม2กันเลยดีกว่า
One hour later.
มาครับผม ต่อกันที่เกมที่2กันเลยนะฮะกับปืน Switchblade X หน่วยนั่นเองนะครับของ F DROF นะฮะก็ไปลุยกันเลยดีกว่า มาจ้า ก็ Switchblade นะฮะอย่างที่ผมเคยพูดไว้หลายคลิป มากมายว่า skin แดงห่วยแตกกว่า skin ธรรมดาครับเป็นปืนหนึ่งที่ผมยอมรับเลยว่า skin แดงไม่ได้ดีครับ skin ธรรมดาดีกว่านี่แหละแต่ผมเล่นเพราะว่าอัดคลิปนะโชว์เท่ไปหน่อยนะต้องโชว์ปืนหน่อย <laughs> นะฮะโชว์ไปหน่อยฮะแต่ว่านี่โอ้โหขวามีฮะผมเห็นแล้วแหละ ขวาเรียบร้อยฮะผมเห็นนะครับ ผมไม่ได้เห็นหรอกผมสัมผัสได้ เดี๋ยวแจ๊ ไม่ยึดจุดฮะผมพูดเลย นะฮะ โอเค บับเข้าที่หัวไง โอ้โหหลังเข้าแล้วผมไม่ได้ยิน อยู่นะเจ๊ ไปไหนหลืมนี่เข้าหัว28แรงกว่า Fennec ฮะแต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละเรื่องลั่นนะครับ Fennec มันกินขาดอยู่แล้วเนาะ โอเค เปลี่ยนกระสุนพอๆกันครับไม่ได้เร็วไม่ได้ช้าไปกว่ากันเลยนะฮะสองปืนนี้ เราเทียบกันแค่2ปืนนี้นะฮะปืนอื่นเรายังไม่ได้เทียบนะครับแต่เดี๋ยวผมไปลองหลังไมค์แน่นอน แต่ในคลิปนี้ภาพบรรยากาศเอามาให้ชมแค่2ปืนพอนะฮะ ไม่งั้นนี่ผมบอกคลิปเป็นชั่วโมงอะ <laughs> บับเข้าให้บับเข้าให้3ตัวไม่ไหวครับ โอเค เอามายืนอะไรตรงนี้ล่ะไม่ยืนหลังกล้องล่ะน้อง อ้าวแม่งเอ๋ยกูแตก โอเค ขวามือครับ แต่ว่าผมไม่ผีผามไม่ผีผามแล้วกันนี่ไงล่ะ เราสายซิ่งอยู่แล้ว โอเค อยู่ไหนวะใครเขา smoke อะเนี่ยเก่งจริงๆ smoke นี่ล่ะ บางทีอย่า smoke เยอะนะฮะ <laughs> บางที smoke เยอะนี่แย่นะครับ smoke นี่เป็นอะไรที่เป็นดาบสองคมอย่างแรงเลยนะครับถ้า smoke ดีก็ปิดป้องศัตรูได้นะครับแต่ถ้า smoke ไม่ดีผมพูดเลยว่าหยาบนะครับคนเล่น smoke นี่ผมว่าต้องชำนาญอะ smoke มันฆ่าทีมได้เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือยังไงวิ่งไปแล้ว ulti ด้วยนี่แหละ ulti ด้วย ซ้ายครับผมเห็นแล้วไง แล้วโอเคเพื่อนยึดสบายๆครับ F จัด F จัดให้นี่กูพูดชื่อตัวเองยังผิดเลยเนี่ยลิ้นพันไปหมดแล้ว โอเคขวาครับผมเห็นแล้วแดงแดงแดงๆมีคนมาครับนี่ล่ะ <laughs> นานๆทีจะเปิด ulti ขอหน่อยเหอะอยากเล่นนะครับ จริงๆผมก็อยากเปิด ulti เล่นแหละอ้าว โอเคสบายเพื่อนยึดไปเราจัดให้ เราจัดให้เราจัดให้เป็นไง ไม่ต้องห่วงโอเค ปาแฟดอยู่เมื่อกี้ สบายฮะตอนนี้เพื่อนเรายึดสบายสบายเลย มีตัววิ่งจะอ้อมเหรอ อยู่ไหนแฮะ อยู่ไหน ชวบวิ่งเข้าไปแล้วโอ้ ออกมาสิ ออกมาสิออกมาเต้นเนี่ย โอเคหลังจากที่ท่านผู้ชมดูมาถึงขณะนี้แล้วนะฮะคิดว่ายังไงลองคอมเมนต์บอกในคอมเมนต์ดูนะว่าระหว่าง Switchblade เนี่ยที่เห็นอยู่ณตอนนี้นะครับกับFennec ในเกมแรกคิดว่าปืนไหนดีกว่ากันแล้วเพื่อนๆเนี่ยชอบปืนไหนมากกว่ากันนะก็นั่นแหละผมอยากจะรู้ ความคิดของเพื่อนเหมือนกันนะฮะแต่ผมมีในใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละนะฮะผมมีในใจเอาจริงผมมีในใจก่อนเล่นแล้วด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าผมก็เล่นมาเยอะเนาะมีในใจก่อนเล่นแล้วแล้วพอยิ่งมาเล่นย้ำอย่างเงี้ยก็ยิ่งชัดเจนนะครับว่าปืนไหนสำหรับผมมันจะอันดับสูงกว่ากัน <laughs> ผมมีในใจแล้วนะฮะแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ย ชอบแบบไหนก็ลองคอมเมนต์บอกแล้วกันนะฮะ โอเค เฮ้ยเอ้าโอ้โหดักโคตรไกล โอเค เพื่อนเรายึดจุดสบายๆฮะผมพูดเลยแต่ว่าตอนนี้จุดจะเปลี่ยนผม แอบแล้วผมย่อง เงียบๆเงียบๆเงียบ เงียบเงียบ เงียบเงียบเอาดิ เงียบเงียบ ขวามา ซ้ายโอ้ยมึงจะเยอะไปไหนวะ โอเค โอ้โหจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ฮะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมอาจจะยังไม่ลงของแต่งให้นะครับเพราะว่าเอาไปรอลุ้นในพรุ่งนี้เดี๋ยวฮะเดี๋ยวใครอยากได้ปืนไหนรอดูคลิปในวันพรุ่งนี้ได้เลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับผมคลิปในวันนี้ก็จากลากันเพียงเท่านี้บ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ